และแน่นอนวันนี้เราก็มาอยู่กับ Galaxy Note 20 และ 20 Ultra ผมมือที่เราอะไรกันอยู่ บอกเลยว่าห้องข้างเดินมาชื่นชมแน่นอน วันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เรามีสิ่งที่ต้องบอกว่ามันใหม่สุดแหละเราก็ได้จับก่อนใครนะซึ่งตอนที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่ก็อาจจะดูงานเปิดตัวอยู่ก็เป็นได้ซึ่งวันนี้นะเรามีตัวนี้เลยนี่คือ Note 20 ธรรมดาก่อนนะซึ่งปีที่แล้วเนี่ย Note 10 ธรรมดาเนี่ยเครื่องมันเล็กกว่านี้ใช่ไหมแต่เครื่องนี้เนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะเขาบอกว่ากลุ่มคนใช้เนี่ยก็เป็นผู้หญิงซะเยอะนะปีที่แล้วในตัว Note 10 ธรรมดาแต่ว่าปีนี้เนี่ยก็อยากจะเจาะกลุ่มผู้หญิงเหมือนกันแต่ให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วก็สีที่เป็นไฮไลท์เลยจะมีอยู่2สีก็คือสีนี้ก่อน Mystic Bronze นะจ๊ะสวยงามเท่ไปเลยใช่ไหมแล้วก็มี Mystic Green จ้ะแดนโหวตหน่อยชอบสีไหน แต่ถ้าเป็นนดุดนะนดุดจะเลือกสีเขียวเพราะมันไม่ค่อยเหมือนใครแต่ว่าอันนี้มันก็อาจจะแบบอาจจะมีสีคล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวอันนี้ก็ถือว่าเป็นสีใหม่ในวงการสมาร์ทโฟนเลยก็ว่าได้นะซึ่ง Samsung เนี่ยก็ได้คิดมาแล้วว่าเขาจะทำเซ็ตเข้าสีตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะแต่เดี๋ยวไว้ก่อนเรามาดูตัว Ultra ก่อนตัว Ultra ตัวนี้เนี่ยก็จอใหญ่ขึ้นนิดนึงเหมือนกันแบตเยอะขึ้นกล้องเนี่ยดีขึ้นนะแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าตัวด้านหลังเนี่ยเขามีตัวของ laser focus laser focus เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสในตัวของสิ่งของเนี่ยได้รวดเร็วขึ้นนั่นเองมือถือเนี่ยอยากบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆเดี๋ยวนี้เขาเลิกแข่งสเปคแบบจ๋าๆไปแล้วเพราะทุกวันนี้มือถือมันก็เร็วมากแล้วคุณซื้อมือถือ 20,000 ขึ้นไปเดี๋ยวนี้นะมันก็เร็วจนไม่รู้จะเร็วยังไงแล้วอันนี้ Samsung เนี่ยเขาก็ใส่ฟีเจอร์ขึ้นมาเยอะขึ้นอย่างเช่นตัวใหม่อย่างเช่น Wireless DeX นะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการใช้ DeX แบบไร้สายใช่ไหมแล้วก็เรามองว่าเดี๋ยวนี้ work from home กันเยอะเนาะพอเราใช้มือถือพวกนี้ปุ๊บเนี่ยมันแทนแล็ปท็อปได้เครื่องหนึ่งแบบว่านำเสนองานอะเกี่ยวกับแนว presentation ได้ดีขึ้นอันนี้เนี่ยมันก็เลยสะดวกมากขึ้นไม่ต้องแบกแล็ปท็อปหนักๆแหละเราก็หยิบอันนี้ใบหนึ่งมันก็จะง่ายกว่าเนาะแต่เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันตอนที่เราได้เครื่องอีกทีหนึ่งมาแล้วกันเนาะอันนี้มาดูเคสกันบ้างเคสอันนี้ก็เข้าเซตเหมือนกันกับสี Mystic Bronze ของเราเห็นไหม สวยงามมากอันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่ให้ดูถอดถุงมือเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะจับรอยนิ้วมือหรือเปล่าแต่เท่าที่ดูเนี่ยผิวของเขาเนี่ยมันด้านน่าจะไม่จับเนาะแล้วก็มีอันนี้แบบ Clear View Cover คุณผู้ชมเวลาเราปิดไปปุ๊บเนี่ยตัวจอเขาก็แสดงผลตรงนี้ใช่ไหมส่วนอันนี้เนี่ยเป็น LED cover นะเวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแสดงตรงนี้ขึ้นมาแทนเนาะอันนี้ก็เป็นเข้าเซตเลยนะคืออันนี้คือหวานจ๋ามากนะนดุดเองก็ชอบสีเขียวมากกว่าคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้ชอบสีไหนมากกว่ากันนะนดุดก็ชอบสีเขียวไม่เหมือนใครเนาะนอกจากนั้นในส่วนของตัวพิเศษของตัว Ultra นะคะนอกจากจะแบบแบตเยอะขึ้นจอใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยเรายังเป็นครั้งแรกด้วยที่เราได้เห็นจอแบบ OLED หรือ OLED ที่เป็น 120 Hz นะคือลื่นหัวทิ่มมากแต่บางคนจะกังวลว่าเอ๊ะ120 Hz เนี่ยมันเปลืองแบตเตอรี่หรือเปล่าซึ่ง Samsung เนี่ยเขาได้ใส่ตัวของโปรแกรมมาช่วยคำนวณให้เหมาะสมว่าจังหวะไหนควรจะเป็น 120 จังหวะไหนมันไม่ควรจะเป็นนั่นเองเพื่อที่จะประหยัดให้กับเราได้นะหน้าจอ 120 Hz เนี่ยจะมีเฉพาะตัวของ Ultra ก็จริงแต่ตัวเล็กเนี่ยความน่าสนใจก็คือ 1 จอใหญ่ขึ้นตัวเก่าเนี่ยมันหน้าจอ 6.3 แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันหน้าจอ 6.7 และจอเป็นแบบ flat หรือว่าแบบแบนนั่นเอง ใครที่มีปัญหาเรื่องฟิล์มกันรอยฟิล์มกันแตกกระจกไม่ต้องกลัวแล้วก็มาซื้อตัวนี้แล้วดูมองว่าเขาทำอย่างนี้เพราะว่าพอทำ flat ขึ้นแล้วจอใหญ่ขึ้นปุ๊บเนี่ยตัวเลือกมันก็เลยดูเลือกง่ายขึ้นเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้เล็กเหมือนตัวที่แล้ว มันจอเล็กบางคนบอกเอ้ยมันเล็กไปมันเล็กไปแต่รอบนี้คิดว่ามันออกมาแบบกำลังเหมาะมือพอดีเลย แล้วก็จอแบนแบบนี้ด้วยก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะหาใช้แบบพวกฟิล์มกันรอยเคสอะไรได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วตัวแท็บ S7 ของเราเนี่ยก็เป็นจอแบบเดียวกันด้วย ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าแท็บ S7 แล้วก็ขึ้นชื่อว่าโน้ตสิ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือตัวของปากกานั่นเอง ปากกาตัวนี้นะจะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตัวค่า latency หรือว่าค่าหน่วงเนี่ยตัวเก่าเนี่ยมันจะหน่วงเยอะหน่อย แต่ตัวนี้เนี่ยค่าความหน่วงเหลือแค่ 9 millisecond เท่านั้นเอง ตัวเก่าเนี่ยอยู่ที่ 42 ตัวนี้เนี่ยจะเร็วกว่าตัวเก่าเนี่ยเกือบ 5 เท่าดังนั้นให้ประสบการณ์การวาดเขียนที่ดีกว่าตัวเก่าเนี่ยประมาณเกือบ 5 เท่า ดังนั้นไร้ข้อกังขานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปากกานะเรื่องของหน้าจอ 120 Hz เองก็ตามแต่โอ้จะไปเจอเฮ้อันนี้แท็บ S7 ใช่ไหมเอ่ยนะนี่ตัวนี้โหสีสันจอนี่มันแบบว่า สะเดวไปเลยนะเนี่ย สีดีมากนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นจอ 120 Hz เหมือนกัน touch screen นี่อยู่ในระดับสุดยอด ได้ข่าวว่าณดุจเนี่ยแอบไปสืบๆมาว่า S6 ขายดีมากนะ S6 Lite เองก็ขายดีเหมือนกัน คิดว่าใครที่กำลังรอตัว S7 อยู่ก็รอดูแล้วกันเผื่อ Samsung ก็มีโปรโมชั่นที่ช่วงนี้นะเขาบอกว่า work from home กันเยอะขึ้น ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีโปรจับคู่กันอีก เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเหมือนกันเนาะยังไงก็ต้องรอดูโปรโมชั่นกันต่อไป แต่คิดว่าตัวนี้ความน่าสนใจเยอะมากๆ โดยเฉพาะชิปเซ็ต Snapdragon 865 Plus ปากกาของเรา 9 millisecond นะ คือใครอยากจะได้แนววาดรูปบางคนบอก เอ้ย เอาตรงนะพูดกันตรงๆบางคนบอกว่าเฮ้ย iPad วาดรูปดี เพราะว่าค่า latency มันน้อยนะ ตอนนี้ตัวนี้คิดว่าไม่น่าจะแพ้แล้วดังนั้นใครที่ถูกโฉลกกับโปรแกรม Android มากกว่า หรือว่าชอบใช้อะไรอย่างนี้เนี่ย ลองดูนะ รองรับ 5G ด้วยนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ ต้องบอกว่าในงานเปิดตัวมันเนี่ยเรียกกระแสฮือฮาเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าตัวนดุดเองนี่ก็แนวสายวิดีโอไปแล้วนะ รอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยนดุดใช้มือถือ Samsung มาตลอด จะพูดกี่ครั้งก็อย่างนี้แหละ ใครที่ดูคลิปเก่าจะรู้ว่ามันต่อไมค์ได้ เออ ประเด็นมันต่อไมค์ได้ แต่สายมันเกะกะรอบนี้นี่เลย Buds Live ของเรานะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังด้วย แล้วก็เป็นไมโครโฟนแบบไมค์ลอยด้วยในตัวเดียวกันนะแล้วเราใส่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าให้ดูหน้าตาเขานิดนึงนะ นี่เลย ดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะใส่ได้แบบว่าแน่นมาก แต่ปรากฏว่าเมื่อกี้นดุดแอบดูพี่หลามเขาสะบัดหัวเป็นชาวร็อกมา เฮ้ยมันแน่นมันไม่หลุดดึงนี่ แล้วคราวนี้ก็เราก็เป็นเหมือนกับไมโครโฟนได้ แล้วเมื่อกี้นะนดุดแอบถามพี่ที่เขาดูแล product นี้มา เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำเป็นไมโครโฟนในการ interview หรือว่าสัมภาษณ์ได้ด้วย อย่างเช่นนดุดเนี่ยอยากจะสัมภาษณ์คนใช่ไหมก็หยิบอันนี้ให้เขา อันนี้เนี่ยก็หยิบมาที่เรา แล้วก็ต่างคนต่างพูดไปแบบนี้เป็นการสัมภาษณ์เห็นไหมมือถือมันไม่ได้แข่งกันแรงแล้ว เดี๋ยวนี้มันแข่งกันที่ฟีเจอร์ เท่าที่เราพูดมาถึงตอนนี้นะ บอกได้เลยว่า Samsung รุ่นใหม่เนี่ยดูเหมือนจะตอบโจทย์คนที่ต้องการจะทำงานเยอะขึ้นมหาศาลมาก จะเป็น wireless DeX เองก็ตามแต่หรือว่า seamless connectivity การเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อต่างๆ ที่คุณผู้ชมจะได้ดูกันต่อไปตอนที่ดูได้สินค้าเนี่ยรวมถึงตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ ไม่น่าจะมีใครเคยคิดมาก่อนด้วยว่าจะทำแต่ว่า Samsung นั้นทำซึ่งดีมาก และเขามี noise cancellation ด้วยก็คือเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยเขาก็ตัดให้ทั้งหมดเป็นไง เจ๋งไหมนะสีขาว สีดำแล้วก็สีบรอนซ์ของเรานั่นเอง Mystic Bronze นะจะจับเข้าเซตได้เลย ถ้าเกิดว่าอยากได้หูฟังมีแค่ 3 สีให้เราเลือกเท่านั้น นี่ทั้งคู่นี้ถึงจะหล่อจะเท่นะ วันนี้ก็ทั้งหมดนะคะ ทั้ง Note 20 แล้วก็ 20 Ultra เองก็ตามแต่เนี่ย ใครที่อยากจะได้นะคะ ก็เตรียมตัวเป็นเจ้าของได้ก่อนใครเร็วๆนี้แน่นอนที่ www.samsung.com นะจ๊ะ ไปสั่งจองได้ข่าวว่าใครที่ pre-order ล็อตแรกนะคะมีสิทธิ์สลักชื่อลง S Pen ของตัวเอง โอ้โห นี่หล่อเลยนะ คุณคิดดูนะ คุณมี S Pen เป็นชื่อของตัวเอง มันไม่ใช่แบบว่าธรรมดานะ โอเค ฝากไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่เทปหน้าละกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และนอกจากนั้นนะ ในงานก็ยังมีการเปิดตัวนี่เลย สิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ จบเลยนะจ๊ะ ลื่นไหลมากๆ ผิดด้านของมันหรือเปล่า ใช่ของมัน เขินมาก ไม่มุกพี่ อันนี้จริง แล้วเราจะตั้งได้ไงอะพี่
กลางมาแล้วกลางมาแล้ว
เหมือนไม่ใช่คนรีวิวมือถือแล้วนะวันเนี้ยดูลนไปหมด
มันเบี้ยวนิดนึง